สงครามยังคงไม่สิ้นสุดนะครับรัสเซียยังรุกยูเครนอย่างต่อเนื่องการรุกยูเครนอย่างต่อเนื่องครั้งนี้นะครับส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจนะครับจากทั่วโลกโดยเฉพาะฝั่งยุโรปนั้นได้รับผลกระทบอย่างหนัก หลังจากที่สหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรแก๊สนะครับของรัสเซียรัสเซียคราวนี้ก็เอาคืนนะครับคว่ำบาตรในเรื่องของ แก๊สในฝั่งของสหภาพยุโรปสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะหว่านล้อมเพื่อให้ประเทศต่างๆคว่ำบาตรพลังงานแต่ ประเทศอื่นๆก็ลอยแพ นะครับสหรัฐอเมริกาไม่ยอมคว่ำบาตรด้วยเพราะว่าประเทศของตัวเองได้รับผลกระทบเช่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube แล้วก็รับชมทุกจากแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็มี ประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเราคงจับตามองเรื่องสถานการณ์โลกนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจและสภาวะสงครามรวมทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดตอนนี้ เริ่มต้นนะครับไม่สนโควิดฮะปรากฏว่ายังกล้าชีวิตไม่หยุดฮะในช่วงเกิดสงครามปรากฏว่ายอดผู้ติดเชื้อทั่วโลก ทะลุหกล้านคน <coughs> ยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ตอนนี้ปรากฏว่านะครับตายพุ่งถึงหกล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันจันทร์ที่เจ็ดมีนาคมเป็นต้นมา ตามรายงานของสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น อ้างอิงจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับในขณะที่โมเดอร์นาเล็งผลิต วัคซีนป้องกันนะครับ สิบห้าโรคร้ายที่น่ากังวลในปี สองพันยี่สิบห้า โมเดอร์นาอิงค์นะครับประกาศแผนพัฒนาเริ่มทดสอบวัคซีนป้องกัน สิบห้า จุลชีพ ก่อนโรคที่น่ากังวลที่สุดของโลกภายในปี สองพันยี่สิบห้า และจะยกเว้น สิทธิบัตรวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างถาวรสำหรับกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางและรายได้น้อยนะครับโมเดอร์นาซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพของสหรัฐอเมริกาบอกว่าจะอนุญาตให้นักวิจัย สามารถนำเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของบริษัทไปใช้ผลิตวัคซีนใหม่ๆเพื่อป้องกันโรคอุบัติใหม่หรือโรคที่ถูกละเลยผ่านทางโครงการ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Access นะครับที่เกิดขึ้น ในขณะที่เหตุการณ์สงครามฮะ ปรากฏว่าคราวนี้รัสเซียจัดหนักบ้าง นะครับก็ สื่อของสหรัฐอเมริกาอ้างรัสเซียระดมนักรบ ซีเรีย <coughs> เข้าร่วมสู่สงครามของยูเครน รัสเซียกำลังเกณฑ์นักรบซีเรียที่มีประสบการณ์การต่อสู้ในตัวเมืองขณะที่พวกเขายกระดับการจู่โจมยูเครนหนักขึ้นนะครับหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานโดยอ้างคำสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาการเคลื่อนไหวบ่งชี้ว่ามีบรรดา นะครับ นักรบต่างชาติทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมวงในความขัดแย้งยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่รัสเซียประกาศรายชื่อ ยี่สิบสอง ประเทศดินแดนที่ไม่เป็นมิตร นะครับ ปูทางรัสเซียประกาศรายชื่อ ยี่สิบสอง ประเทศและดินแดนที่ไม่เป็นมิตรชี้ เพราะมีการร่วมการคว่ำบาตรกับรัสเซียหลังประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินสั่งกองทัพ บุกยุโรปนะครับสวิตเซอร์แลนด์สิงคโปร์เกาหลีใต้ไต้หวันก็โดนหมายหัวด้วย นะครับยี่สิบสอง ประเทศประกอบด้วย นะครับ สำนักข่าวไอเรนเอสนะครับของรัสเซียได้เผยแพร่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศและหนึ่งดินแดน นะครับที่ปรากฏว่าไม่เป็นมิตรกับรัสเซียนะครับโดยระบุว่าประเทศและดินแดนที่กล่าวในรายการนี้กำหนดขึ้น ร่วมการคว่ำบาตรต่อรัสเซียบริษัทรัสเซียและประชาชนชาวรัสเซียหลังจากที่เริ่มปฏิบัติการทางทหาร พิเศษของกองทัพรัสเซียในยูเครนประกอบไปด้วยออสเตรเลียสหราชอาณาจักรนะครับรวมเจอร์เจีย แองโกวิกอวิล่านะครับหมู่เกาะบริติชเวอร์จินนะครับ ยิบรอยตานะครับสาม ชาติสมาชิก อี ยู นะครับสี่ไอซ์แลนด์ห้าแคนาดาหก ลิก เตนสไตน์นะครับเจ็ดโมนาโกนะครับแปดนิวซีแลนด์เก้านอร์เวย์สิบเกาหลีใต้สิบเอ็ดซานมาริโนนะครับสิบสองสิงคโปร์สิบสามสหราชอาณาจักร สิบสี่ยูเครนนะครับ สิบห้ามอนเตเนโกรสิบหกสวิตเซอร์แลนด์สิบเจ็ดญี่ปุ่นสิบแปด ไมโครซีเนียนะครับสิบเก้าแอลเบเนีย ยี่สิบอันดอรานะครับยี่สิบเอ็ดมาซิโดเนียเหนือแล้วก็ยี่สิบสองไต้หวันโชคดีไม่มีรายชื่อของประเทศไทย ในขณะที่สภาคองเกรสนะครับสมาชิกคนหนึ่งก็จี้ให้ประธานาธิบดีโจไบเดน หนุนชาติพันธมิตรยุโรปนะครับส่งเครื่องบินรบไปช่วยยูเครน สมาชิกสภาคองเกรสเรียกร้องให้รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาสนับสนุนอำนวยความสะดวกแก่โปแลนด์รวมถึงสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับและชาติยุโรปนะครับตะวันออกอื่นๆในการส่งเครื่องบินรบไปช่วยยูเครนหลังจากที่ประธานาธิบดี โวโลดิมีร์เซเลนสกี้ได้ออกมาร้องขอนะครับอย่างเป็นทางการในขณะที่ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะทั้งแมคโดนัลล์นะฮะเป๊ปซี่โค้ก เริ่มโดนกระแสบอยคอตหลังไม่หยุดทำธุรกิจในรัสเซีย โลกโซเชียลมีเดียเริ่มโหมกระแสบอยคอต แมคโดนัลล์เป๊ปซี่หลังจากร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับและสองเครื่องดื่มชื่อดังยังคงไม่ประกาศ คว่ำบาตรและหยุดทำธุรกิจในรัสเซียเพื่อประท้วงสงครามยูเครนเช่นเดียวกับอีกหลายบริษัทชั้นนำของโลก ในขณะที่เยอรมนีนั่งไม่ติด ปรากฏว่าคิดกลับมาบังคับเกณฑ์ทหารหลังจากเจอวิกฤตสงครามยูเครน เยอรมนีกำลังพิจารณากลับมาเกณฑ์ทหารอีกครั้งนะครับหลังสงครามยูเครนแสดงให้เห็นว่าสันติภาพไม่ใช่กฎของธรรมชาตินะครับห้ามผู้นำจากทุกฝ่ายนะครับรัฐสภาแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีต่างสนับสนุนการรื้อฟื้นบังคับกฎเกณฑ์ ของกองทัพเยอรมนีหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่นายกรัฐมนตรีนะครับสัญญาจะจัดงบประมาณพิเศษครั้งเดียวในปีนี้จำนวน หนึ่งแสนล้านยูโรเพื่อเพิ่มความเข้มแข็งในกองทัพของเยอรมนีนั้นให้มากขึ้น สิ่งอัศจรรย์เขาบอกว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่าพ่อม้า พวงพีนะ เก้าพัน กิโลตกบ่อแคบๆแค่เมตรเดียวกู้ภัยวอชิงตัน หิ้วพ้นขึ้นบ่อก็รอดชีวิต นะครับปรากฏว่า ลูกสาวแห่งฟาร์มใหญ่ในเมืองโอกโอกบาร์เบอร์ฮาร์เบอร์นะครับ ได้ไปให้อาหารม้าทั้งห้าตัวของครอบครัวแต่ก็ต้องใจหาย คุณพ่อม้านามว่าเบรสนะครับหายไปแบบไร้ร่องรอยนะครับเบรสเป็น พ่อม้าตัวที่แข็งแรงน้ำหนัก ดีงามนะ สองพัน ปอนด์หรือราวเก้าร้อยกิโลกรัมทั้งนี้ม้าโตเต็มที่โดยทั่วไปจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมปรากฏว่าพลัดตกบ่อนะครับสุดท้ายก็ช่วยได้ ภาพดาวเทียมนะครับภาพพบการเคลื่อนไหวศูนย์ทดสอบนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือครั้งแรกในรอบสี่ปี ภาพดาวเทียมนะครับพบการก่อสร้างต่อเติมภายในศูนย์ทดสอบนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวครั้งแรกในรอบสี่ปีนะครับและทดสอบ สอดคล้องกับคำเตือนจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาที่คาดว่าโสมแดงจะฟื้นทดสอบ อาวุธครั้งใหญ่ภายในปีนี้อย่างแน่นอนหลังจากที่สหรัฐอเมริกาหลอก นะครับให้เกาหลีเหนือนั้นทำลายนะครับ สถานที่ก่อสร้างขีปนาวุธแล้วก็อาวุธนิวเคลียร์ของเขามาก่อนในสมัยยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ในขณะที่ยอดน้ำท่วมออสเตรเลียพุ่ง ยี่สิบ นะครับท่ามกลางฝนพันปีหนักในซิดนีย์กว่า หกหมื่น นะครับต้องมีการอพยพทั้งรัฐนิวเซาท์เวลส์ รอยเตอร์รายงานยอดผู้เสียชีวิตนะครับในน้ำท่วมออสเตรเลียยังคงอยู่ที่ ยี่สิบ คนคำเตือนน้ำท่วมฉับพลันขยายไปทั่วทั้ง ฝั่งตะวันออกเกิดท่ามกลางชาวซิดนีย์ใจตื่นเต้นระทึกนะครับถึงภัย ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าขณะที่ฝนยังคงตกลงมาอย่างหนัก ทั่วทั้งนิวเซาท์เวลส์อพยพประชาชนกว่า หกหมื่น คนออกมาครับ ในเชิงงานวิเคราะห์สถานการณ์ขณะนี้ นะครับก็คงจะเห็นว่าสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนัก นะครับมีคนติดเชื้อแล้วเสียชีวิตนะครับกว่า หก ล้านคน ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในหลายประเทศในประเทศไทยเผชิญกับลมพายุแรงนะครับปลายฝนนะต้นหนาวแต่ต้นหนาวหมดไปแล้วคราวนี้ก็จะเป็นปลายหนาวต้นต้นร้อนก็เลยเจอพายุฤดูร้อนขึ้นมา ก็เลยส่งผลทำให้เกิดพายุลูกเห็บตกภายในประเทศไทย ในเรื่องของการเมืองนะแผ่วไปนะฮะแต่ไปเรื่องของปรากฏการณ์เรื่องของการเสียชีวิตของแตงโม เพิ่มขึ้นมา เรื่องของสงครามตอนนี้รัสเซียยังคงรุกอย่างต่อเนื่องมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับปรากฏว่าได้ผลเพียงระยะหนึ่งรัสเซียก็สุดท้ายก็มีการเอาคืน ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับเราคงเห็นว่าภัยธรรมชาติเกิดขึ้น ภัยการเมืองเกิดขึ้นการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากเกิดขึ้นคนที่มีชื่อเสียงตายกันเป็นเบือนะครับแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นเกิดขึ้นแบบนี้ในหลายๆประเทศทั่วโลก นะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นภัยการเมืองเราเบาลงแต่เป็นเรื่องของแตงโมยังคงติดยอดผู้ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากนี่ใน Facebook เพื่อนผมเนี่ยนะ มีแต่คนตาย นะครับมีแต่คนติดโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลยทีเดียวฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างจะอันตรายอย่างมากและผมเรียนไว้ว่าปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากการเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาซึ่งผมเรียนไว้แล้วการเปิดประเทศครั้งนี้จะทำให้ทั่วโลกติดโควิด สิบเก้า มากขึ้นรวมทั้งประเทศไทยบังเอิญมันฟลุก ติดหนักเลยตอนนี้ นะครับภัยสงครามหรือภัยการเมืองกลับมาหนัก อย่างต่อเนื่อง อย่างที่ไม่มีเกิดขึ้นมาก่อนนานกว่า สิบเจ็ด ปีแล้ว นะครับราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น หุ้นร่วงทองคำพุ่ง นะครับคนก็ไปแห่ขายทองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองกำลังจะเกิดความวุ่นวายและจะเริ่มหนักขึ้นและจะเป็นลบ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออภัย หกสิบห้า นั่นหมายความว่าสิ่งต่างๆที่กล่าวมา ห้า ประการเนี่ยมีโอกาสจะกลับมาอีกรอบโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเดือนเมษายนเนี่ยหลัง สิบเจ็ด เมษายนหนักแน่ๆเลย นะครับตอนนี้โดยภาพรวม นะครับในประเทศไทยกระแสข่าวแตงโมกลบกระแสข่าวการเมืองทั้งหมด นะครับกระแสข่าวการเมืองจึงเป็นประเด็นที่ด้อยลงมาอ่อนลงมาถึงแม้ว่าจะมีการกระชับอำนาจของฝั่งรัฐบาลไทย นะครับด้วยการจัดงานเลี้ยงจัดปาร์ตี้มีการประชุมพรรคพลังประชารัฐก็ตาม อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้โดยเฉพาะการต่างประเทศ <coughs> ยังคงมีสงครามสงครามยังคงไม่สิ้นสุดนะครับรัสเซียยังรุกยูเครนอย่างต่อเนื่องการรุกยูเครนอย่างต่อเนื่องครั้งนี้นะครับส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจนะครับจากทั่วโลกโดยเฉพาะฝั่งยุโรปนั้นได้รับผลกระทบอย่างหนัก หลังจากที่สหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรแก๊สนะครับของรัสเซียรัสเซียคราวนี้ก็เอาคืนนะครับคว่ำบาตรในเรื่องของ แก๊สในฝั่งของสหภาพยุโรปสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะหว่านล้อมเพื่อให้ประเทศต่างๆคว่ำบาตรพลังงานแต่ ประเทศอื่นๆก็ลอยแพ นะครับสหรัฐอเมริกาไม่ยอมคว่ำบาตรด้วยเพราะว่าประเทศของตัวเองได้รับผลกระทบเช่นกัน เกมตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสุดท้ายมันจะจบที่การเจรจาประเทศที่เสียเปรียบมากที่สุดคือประเทศที่มีหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองอ่อนมากที่สุดนะครับทุกศึกทุกสงครามไม่ได้เอาชนะด้วยสรรพกำลังแต่ล้วนแล้วเอาชนะด้วยสติปัญญาทั้งสิ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชา ขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน